สำหรับใบตองเวดดิ้งร้อยเอ็ดนะคะ ไม่ได้มีแค่ชุดไทยอย่างเดียวนะคะ ยังมีชุดสากลด้วยนะคะ จัดงานแต่งงานด้วยนะคะ ก็ชุดสวยทุกชุดเลย อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าไปดูทาง Facebook ได้ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ทีมของใบตองเวดดิ้งสตูดิโอนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
น้องหม่อนน้องไหมนะคะที่วันนี้เนรมิตงานแต่งงานของเราทั้งสองคนเนี่ยให้สวย
ครับ สวยอลังการมาก
บรรยากาศในงานก็จะสวยสมใจนึกเลยค่ะ แล้วก็ทีมงานทุกคนก็น่ารักแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากๆ
ครับ
เราสองคนก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ใบตองเวดดิ้งร้อยเอ็ด ใบตองเวดดิ้งร้อยเอ็ด
ใบตองเวดดิ้งร้อยเอ็ด ใบตองเวดดิ้งร้อยเอ็ด
ใบตองเวดดิ้งร้อยเอ็ด
ใบตองเวดดิ้งร้อยเอ็ด
สวยครบ จบด้วยความประทับใจไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพค่ะ ร้านใบตองตั้งอยู่ที่ห้าแยกไข่น้ำผึ้งนะคะ ตรงวงเวียนพระยาขัตติยวงศาค่ะ สามารถติดตามผลงานผ่านทางแฟนเพจใบตองเวดดิ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งได้ค่ะ